บอกเราขอนำเสนอรถกระบะแต่งนะคะ คันนี้ 98,000 บาทค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ Isuzu D-Max 2.5 SLX รถกระบะปี 03 เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องซิ่ง 3,000 ซีซี อัตราการเร่งดีนะคะ เหยียบพุ่งๆค่ะ ของแต่งหลายรายการนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจกันดูนะคะ ท่านใดชอบรถแต่งนะคะ เอาไปปั้นต่อกันได้ค่ะคันนี้ 98,000 บาท เล่มเอกสารมีครบ ประตูคาร์บอนนะคะ แอร์เย็น ภาษี 69 ค่ะ เน้นตามสภาพนะคะ สนใจดูรถได้ที่วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ โทรคุยติดต่อสอบถามหรือนัดดูรถติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ควรนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเอง ไปทดลองขับกันก่อนตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ